สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ ทุกคนเคยทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านกวาดห้องแล้วเจอเส้นผมร่วงหล่นตามพื้นบ้างไหมคะ นั่นเป็นปัญหาของก้อยเลย เห็นชัดๆ ก็ตอนที่อาบน้ำโดยเฉพาะถ้าวันไหนสระผมนะคะ เราจะเห็นเส้นผมเนี่ยร่วงหล่นกันมาเยอะมากๆ จนมันอุดตันท่อระบายน้ำน้ำขังท่วมห้องน้ำจนเราก็แอบคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเรากินผงชูรสเยอะไป ไม่หรอกจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหาผมร่วงผมบางหนังศีรษะไม่แข็งแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่เพียงเฉพาะคนที่มีปัญหาผมบางนะคะ ที่จะต้องมานั่งกังวลยามแก่ตัวว่าเราจะยิ่งมีผมร่วงผมบางขึ้นไหมนี่ก้อยเป็นคนผมหนานะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งเห็นชัดเลยค่ะว่าผมของเราเนี่ยมันร่วงเยอะขึ้น คือร่วงหนักมากกว่าสมัยวัยรุ่นเห็นแล้วหงุดหงิดอะผมแบบเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ จะต้องมานั่งกวาดพื้นกันทุกวัน นอกจากนี้เนี่ยเรายังเห็นว่าหนังศีรษะของเราจะมีขุยเหมือนเป็นแบบขุยสีขาวๆเหมือนเป็นรังแคค่ะทุกคน เพราะว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยมันแห้งมันลอก เล่นเอาบางทีเราก็แบบเสียความมั่นใจไปเหมือนกัน ใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันนะคะ อยากบอกว่าลองเอาเจ้าตัวนี้มาลองใช้ดูนะคะ อันนี้เป็น Merigin Hair Tonic นะคะ ตัวนี้เขาเป็นตัวที่ช่วยลดผมร่วงได้ดีมากๆ ซึ่งเราอ่ะเคยใช้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วนะคะ ใช้จนหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออผมมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ผมหลุดร่วงน้อยลงนะคะ จนเราลืมใช้ต่อ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ ผมร่วงหนักจนเราแบบต้องไปหากลับมาใช้อ่ะคือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้อะไรที่มันรู้สึกแบบเหนอะๆหนะๆนะคะ อยากใช้อะไรที่มันใช้งานง่าย ๆนะคะ ตัวนี้มันก็เลยตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสเปรย์ที่ใช้งานง่ายมาก คือเราจะใช้ตอนที่เราสระผมเสร็จหมาดๆนะคะ ก็เช็ดผมที่มันเปียกๆเนี่ยให้มันแบบหมาดลง จากนั้นเนี่ยก็ฉีดเจ้า Merigin Hair Tonic นะคะ ลงบนหนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบนวดนวดเบาๆนะคะ บนหนังศีรษะของเรา คือตัวนี้เนี่ยที่เราชอบเพราะว่าเขามีกลิ่นที่แบบหอมสมุนไพรกลิ่นแบบธรรมชาติกลิ่นมันไม่เคมีเลยค่ะทุกคน และอันนี้เนี่ยเราก็เอาไปให้แฟนแบบทดลองใช้ด้วยนะคะ ซึ่งแฟนก็โอเคกับตัวนี้มากๆเลยนะคะ กลิ่นมันแบบดีมากๆจนแบบคุณผู้ชายยอมใช้อะแล้วพอเราใช้เจ้าตัวนี้ไปเกือบๆเดือนนะเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น ดูจากการที่หนังศีรษะของเราเนี่ยไม่เป็นขุย คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะค่อยๆลดลงนะคะ มันอาจจะไม่ได้หายขาดทันที แต่เรารู้สึกได้เลยค่ะว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้น คงเป็นเพราะว่าเจ้า hair tonic ตัวนี้นะคะ เขาเข้าไปปรับสมดุลหนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการเกิดเซลล์ผมใหม่ ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นละอองน้ำอนูเล็กนะคะ มันก็เลยซึมเข้าไปถึงรากผมเลย เนี่ยเห็นปะละอองเล็กมากละอองละเอียดมากเลย อาการคันหนังศีรษะหนังศีรษะลอกหนังศีรษะแห้งหรือว่าอาการผมร่วงเนี่ยมันก็เลยค่อยๆ ลดลงนะคะ คือคนเราอ่ะมันจะต้องมีผมร่วงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ร่วงหนักจนแบบอุดตันท่อระบายน้ำเหมือนแต่ก่อน ถ้าใครอยากลองใช้บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรซื้อมาใช้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเขามีนี่ค่ะเป็นเซตพิเศษนะคะ Merigin Precious Set นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขารวมของไปมูลค่า สามพัน บาท แต่ว่านำมาวางขายแค่ พันห้าร้อย บาทเท่านั้นและนี่เป็นของด้านในทั้งหมดนะคะ เราจะได้ของทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมี Merigin Hair Tonic นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลก็คือขนาดไซส์ใหญ่ที่ก้อยใช้อันนี้นะคะ ซึ่งคุ้มมากนะใช้ได้นานทีเดียว แล้วก็จะมีขนาดไซส์เล็กด้วยนะคะ ก็จะเป็น หกสิบ มิลนะคะ ซึ่งอันนี้เราแนะนำว่าให้เอาพกพาติดรถหรือว่าเอาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะพกพาง่าย เพราะบางทีเราก็ใช้ขนาดเล็กเนี่ยระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสบู่มาให้อีก สอง ก้อน ซึ่งก้อยอะเคยใช้นะคะ อันนี้คือแบบใช้ได้นานมาก และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อในช่วงนี้ก็จะได้ของแถมเพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็น Merigin Cleansing Soap Hand and Body เป็นอีกเซตของขวัญหนึ่งที่เราแนะนำว่าให้นำไปให้ผู้ใหญ่ค่ะ เราเชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยประสบปัญหาเรื่องนี้นะคะ ถ้าคนที่ได้รับได้ของที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยทุกคนจะต้อง happy แน่นอน อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูกันจริงๆนะคะ รับรองได้ว่าจะต้องชอบแบบที่ก้อยชอบแน่นอน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ product นี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังดูคลิปของก้อยอยู่ด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้า อยากให้ก้อยทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ